ไปดูน้ำตี้บ้านกั๋นเจ้าทุกคน แอ่วผ่อบ้านกั๋นเจ้าทุกคน มาค่ะทุกคน อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบ้านป่าซางหมู่ 5 ซอย 4/3 วันนี้เป๋นวันตี้ 27 กรกฎาคม 2568 เจ้า ตอนนี้เป๋นเวลา 18 นาฬิกานะคะ นี่ซอย 4/3 นะเจ้า วันนี้อัปเดตสถานการณ์นะเจ้า มีความรู้สึกว่าน้ำลดลงแล้วมาประมาณสักคืบนึ่งนะเจ้า ดูบรรยากาศเจ้าบ้านข้างๆ เจ้า ตี้น้ำท่วมนะคะ ตึงซ้ายตึงขวานะเจ้า ป้อมันลองแพนกล้องนะคุณน้อง น้ำท่วมบ้านจาวบ้านนะเจ้า วันนี้ท่วมมาเป๋นวันตี้ 4 กั๋นแล้วนะคะทุกคน วันนี้เฮาคือจ๋ำเป๋นจะต้องเข้าบ้าน เพราะว่าเสื้อผ้าตี้เตรียมไปบ้านคุณปู่คุณย่าหมดแล้วเนาะ เอาไปประมาณสามชุด หมดแล้ว เหลือก้าชุดเนี่ย เหลือแต่ชุดคาเข่งส่ำนี้แหละ มื้อนี้ก็เลยจ๋ำเป๋นต้องเข้าบ้านนะเจ้า เพื่อมาเอาเสื้อผ้านั่นเอง เดี๋ยวจะลุยน้ำไปตวยกั๋น วันนี้อากาศแอบเย็นหน่อยนะคะ แล้วก็ยังคงมีพายุแบบฝนปรอยๆ อยู่นะคะ บ้านน้าเมฆ น้ำเข้าในบ้าน ชาวเกาะ ชาวเกาะ เป๋นชาวเกาะ แล้วก็น้ำนี่มีความรู้สึกว่ามันหลายวันเนาะ มันเริ่มจะเป๋นยาเป๋นหยังเนาะนี่เนาะ เริ่มเป๋นคราบน้ำมันบนผิวน้ำค่ะ บางครั้งก็เป๋นอะไรตี้แบบแอบน่ากลัวอยู่หน่อยๆ นะคะ ท่วมวันนี้เป๋นวันตี้ 4 ละนะคะ ซึ่งเฮาไปนอนบ้านคุณปู่คุณย่าได้ 2 คืนกับแหม 3 วันแล้วนะคะ เฮ้ย ถ้าใจ๋ลงเต๊อะ เฮาก็ใค่เข้านอนในบ้านเหมือนกั๋นเนาะ มันก็จะมีความยุ่งยากในก๋านใจ๊ชีวิต หรือลำบากในก๋านใจ๊ชีวิตอยู่นะคะทุกคน เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆ ท่านนะคะ อันนี้คือสูง 170 นะคะ แต่ว่ากึ่งขนอง อู้ ท่วมไปหมดเลยอะเนาะ แบบว่าเข้าปานนี้ก็ต๋ายหมดแล้วกั๋นเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาค่ะทุกคน แต่ว่าพอดีติดภารกิจเจ้า ทำงานเนาะ ก็เลยบ่ได้มา วันนี้เป๋นวันหยุดเนาะ วันอาทิตย์ก็เลยได้แวะมาแอ่วบ้านในกำ อากาศเย็นนะเนี่ย หนาว ต้องมาเอาเสื้อแขนยาว เสื้อผ้าเด็กๆ ก็เริ่มหมดแล้ว แต่ก็มีความรู้สึกว่าแต่เจ๊าตี้ป้อมันมาก็คือน้ำสูงกว่านี้หน่อยเนาะ อันนี้เฮามาช่วงเย็นดีละ น้ำลด ก็ดีใจ๋กับเฮาตวยเจ้าเนาะ เนี่ยนะ ดูระดับน้ำนิดนึงเนาะ แต่เจ๊าน่าจะตรงนี้เนาะ เออ ต๋อนนี้ก็คือลดลงนั่นแหละเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮาตวยนะเจ้า พายุห้ามหนุนนะคะ ได้แค่นี้ก็ปอละเนาะ แล้วก็หันตี้อื่นตี้เปิ้นหนักกว่าเฮาเนาะ อย่างเช่นตางจังหวัดน่านอะไรอย่างงี้นะคะ ท่วมบ้านแบบจั้นลุ่มนี่มิดเลยเนาะ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเปิ้นตวยนะคะ ผู้ประสบภัยทุกท่าน เกษตรกงตรกร จาวบ้าน จาวไฮ่ จาวนา จาวสวนบ้านเฮานะเจ้า เอ็นดูกั๋นแต๊เนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นต่อไปนะเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้า ก็ขออนุญาตอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเฮาเจอกั๋นใหม่วันถัดๆ ไป เดี๋ยวจะมาพยายามอัปเดตระดับน้ำหื้อทุกท่านได้รับชมกั๋นนะคะ สำหรับนี้เก็บครัวก่อนนะคะทุกคน ไป เก็บครัว